จอมใจจักรพรรดิตอนที่41กลับวัง ทำไมต้นเหมยไม่อยู่อีกแล้วเล่า เป็นดังที่ต้นไปเย่คาดการไว้ตั้งแต่ตอนแรกเกาะเฉาหยาไม่ได้เป็นเกาะทองคำอะไรทั้งนั้นแม้จะบอกว่าบรรพบุรุษเคยเก็บสะสมสมบัติไว้บ้างก็ตามที แต่เวลาร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี้ก็คงถูกอนุชนรุ่นหลัง ล้างผลาญเงินทองไปจนหมดสิ้นแล้วเกาะทะเลเมื่ออาจเทียบกับแผ่นดินบนฝั่งที่ขอเพียงมีที่ดินก็สามารถผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารอีกทั้งคนเผ่าเฉาหยาก็ยังหยิ่งผยองลำพองตนไม่ยินยอมจะจับกุ้งหอยปูปลาหาเลี้ยงชีพเหมือนกับเกาะอื่นๆเขาดังนั้นเพื่อมีชีวิตรอดจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องลักลอบออกจากเกาะผู้ชายก็อาศัยวิชารักษาดูแลร่างกายที่บรรพบุรุษถ่ายทอดมาไว้ ให้ใช้รักษาคนส่วนผู้หญิงพึ่งพาน้ำเสียงไพเราะเสนาะหู ทำงานหาเงินคณะสตรีขับลำนำเช่นนี้ถึงพอถูถ่ายแก้ปัญหาปากท้องมาได้ออกมาหาเงินจนเพียงพอแล้วก็กลับไปอีกหรือต้วนไปเย่ถามอย่างนั้นทำไมไม่อยู่ในอาณาจักรฉูเสียเลยเล่าแผ่นดินกว้างขวางทรัพยากรมากมายอีกทั้งยังเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไพร่ฟ้าประชาชนในหลายพื้นที่เองก็เป็นมิตรกับอาคันตุกะต่างแดนมากในความเป็นจริงต่อให้เป็นแค่นักขับลำนำพเนจร ชีวิตก็ยังน่าจะมีรสชาติยิ่งกว่าอยู่บนเกาะซิถึงจะถูกทำไมจะต้องทนลำบากลำบนเฝ้าเกาะแห้งแล้งว่างเปล่าด้วยเล่า อาซื่อเอ่ยว่าคนเผ่าเฉาหยาไม่สามารถจากแผ่นดินเกิดไปได้ง่ายๆอย่างนั้นทำไมหนนี้ถึงได้จากมาล่ะต้นไปเย่กล่าว อาซื่อแววตาเจ็บแค้นบนเกาะแบ่งกันเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งในนั้นเพื่อจะขับไล่อีกฝ่ายออกจากเกาะจึงร่วมมือกับโจรจากหนานหยางพาพวกมันขึ้นเกาะมาสังหารคนใครจะรู้ว่าเจ้าโจรนั้นมีเจตนาชั่วร้ายซ่อนเร้นไม่สนใจใยดีว่าที่แท้แล้วคนบนเกาะอยู่กลุ่มใดพอเห็นใครมีชีวิตก็ฆ่าฟันท้ายสุดเหลือแต่พวกเราไม่กี่คนที่ซ่อนตัวในเรือเก่าได้รอดชีวิตจากนั้นก็อาศัยความมืดหลบหนีออกมา โจรที่มาจากหนานหยางหรือเป็นผู้ใดกันต้วนไปเย่ถามอาซื่อส่ายหัวข้าไม่รู้ถ้าเช่นนั้นในตอนนี้เกาะเฉาหยาทั้งเกาะถูกโจรหนานหยางยึดครองเอาไว้หมดแล้วหรือต้วนไปเย่ครุ่นคิด อาซื่อกล่าวว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ว่าพวกเรารีบร้อนหนีออกมาจึงไม่ได้สังเกตอะไรทำไมอีซูถึงต้องตั้งรางวัลค่าหัวสั่งสังหารพวกเจ้าด้วยต้วนไปเย่ถามต่อ น่าจะเพราะสมรู้ร่วมคิดกับโจรหนานหยางอาซื่อกล่าวเจ้าโจรหนานหยางนั้นก็ต้องการฆ่าคนบนเกาะเฉาหยาทั้งหมดไม่ให้เหลือด้วยแล้วก็ไม่รู้ ว่าไปได้ข่าวมาจากไหนถึงขนาดสามารถสืบเสาะที่อยู่ของพวกเราได้อย่างนี้ เห็นแก่ว่าเจ้าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจะถามอีกแค่เรื่องเดียวแล้วหลังจากนี้เจ้าไปกินให้อิ่มแล้วนอนพักผ่อนได้ต้นไปเย่เอ่ยดาราอัคนีมีความเกี่ยวโยงอันใดกับเฉาหยาทำไมยามประสบกับบางคนจึงส่องแสงขึ้นมาได้ดาราอัคนีอยู่ในมือเจ้าหรืออาซื่อตกใจต้นไปเย่ส่ายหัวแค่ได้ยินเสียงเล่าลือมาก็เท่านั้น อาซื่อผ่อนลมหายใจแล้วกล่าวดาราอัคนีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเฉาหยาแต่ว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนส่วนเรื่องส่องแสงด้านก็ยิ่งไม่รู้แล้วต้นไปเย่แย้มยิ้มและลุกขึ้นจากโต๊ะดีมากเจ้าอยู่ที่นี้ต่อได้ส่วนพวกพ้องเหลือของเจ้านั้นตกลงอยากจะไปรับกลับมาด้วยกันไหม อาซื่อเอ่ยว่าแน่นอนต้นไปเย่เรียกต้นเนียนสั่งให้เขาขึ้นเขาไปกับอาซื่อและรับคนที่เหลือกลับมาอย่างลับๆหลังจากรอทั้งคู่จากมาแล้วต้นเหยาก็โผล่ลูกตาข้างหนึ่งมาส่องตรงรอยแง้มของประตูก่อนจะถามเป็นอย่างไรบ้าง บางทีอาจจะพูดเรื่องจริงแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเท็จหรือไม่ก็เป็นเรื่องจริงที่พูดแค่ครึ่งเดียวต้นไปเย่กล่าว ข้าบอกแล้วว่าคนพวกนี้เชื่อถือไม่ได้ต้นเหยา ปากบอก แต่อย่างน้อยก็เป็นคนเฉาหยาในโลกนี้คนมีความเกี่ยวพันกับดาราอัคนีมากสุดคือพวกเขานี่แหละต้นไปเย่เอ่ยหาได้พบได้ก็นับว่าเป็นเรื่องดีพากลับไปเมืองหลวงก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที แม่ทัพเสินต้องการหรือต้นเหยาถามแฝงในลึกซึ้งต้นไปเย่ใส่หัวเป็นจักรพรรดิฉูต้องการก็เหมือนกันนั่นแหละนาจักรพรรดิฉูมอบหมายให้แม่ทัพเสินแม่ทัพเสินก็มอบหมายให้ท่านต้นเหยายิ้มแย้มแจ่มใสพี่ชายท่านต้องพยายามเข้านะจวนชีนานพร้อมจัดงานมงคลทุกเมื่อเลยกระทั่งผ้าแดงอาสะใภ้จีนก็ซื้อไว้หมดแล้วเนื้อผ้าอย่างดีราคาแพงมากเลยด้วยทำหน้าอะไรของเจ้าเนี่ยต้นไปเย่เขกหัวน้องชายไปนอนได้แล้ว ไม่มีรางวัลให้เหรือต้นเหยาไม่พอใจจะอย่างไรก็สร้างผลงานนะต้นไปเย่อดหัวเราะไม่ได้อยากได้อะไรล่ะต้นยาวคึกคักขึ้นมาทันทีเคล็ดวิชาโพธิจิตต้นไปเย่ส่ายหัว อย่างน้อยให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาสักหน่อยนะต้นยาวกอดขาพี่ชายตนเอาไว้ต้นไปเย่กล่าววิทยายุทธอันตรายไม่ให้เจ้ารู้ก็เพราะหวังดีต่อเจ้าโกหกถ้ามันอันตรายจริงแล้วทำไมท่านอาจารย์ถึงต้องให้ท่านฝึกด้วยต้นไปเย่ไม่ต้นเหยาไม่เชื่อ ข้าฝึกก็เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต้นไปเย่นั่งยองกับพื้นยื่นมือตบแก้มน้องชายเบาๆบางทีอาจมีสักวันหนึ่งข้าคิดหาวิธีควบคุมเคล็ดวิชาโพธิจิตได้ถึงตอนนั้นค่อยสอนให้เจ้าอีกทีต้นยาวทำปากยื่นเอาอีกแล้ว <coughs> ยิ่งไปกว่านั้นว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่แต่ข้าฝึกมาไม่นานจริงๆต้นไปเย่ดึงเขาให้ลุกขึ้นแต่จะว่าไปวันนี้เจ้าสร้างผลงานเอาไว้สมควรได้รางวัล ต้นเหยาถามดังนั้นตัวเงินใช้ได้เหมือนกันนะ ต้นไปเย่เอ่ยเคล็ดวิชาโพจิตให้เจ้ามาได้แต่กระบี่ตัดวายุนั้นให้ได้กระบี่ตัดวายุหรือ ต้นเหยาชะงักกันนั่นมันอาวุธของท่านนะเจ้าเหมาะกับมันมากกว่าข้าต้วนไปเย่ปลดกระบี่ออกจากเอวก่อนส่งให้คำนวณแล้วก็15ใกล้จะย่าง16เต็มทีมากพอรับมันไปได้แล้วข้าไม่เอาข้าไม่เอาต้นเหยาส่ายหัวไม่หยุด ข้าไม่อยากได้รางวัลแล้วนั้นเป็นของที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้ท่านนะรีบเก็บกลับไปเร็วท่านพ่อให้ข้าเพราะท่านเจ้ายังอายุน้อยเกินไปต้วนไปเย่กล่าววิชากระบี่ตัดพายุว่องไวปราดเปรียวเวิ้งว้างไร้ขอบเขตเหมาะสมกับเจ้าที่สุดแล้วท่านล่ะต้นเหยาถาม ต้นไปเย่หยิบกระบี่ทื่อเล่มหนึ่งมาจากในห้องต้นเหยาหาเป็นอย่างไรต้นไปเย่เอ่ยต้นเหยาถามนี่เป็นเหล็กผุๆท่านอาจารย์กำชับท่านเอาไว้ก่อนที่จะตายหนก่อนไว้ฝังไว้ใต้ดินสัก 2-3 ปีแล้วขุดขึ้นมานั่นนะ ต้นไปเย่พยักหน้าท่านเชื่อข้าเถอะนี่มันก็แค่เหล็กผุๆแท่งหนึ่งจริงๆนะต้นเหยาพูดเกลี้ยกล่อมมาหยุดต่อยท่านใช้กระดาษทรายมาขัดจนแวววาวอีกครั้งใช้หินลับมีดมานั่งลับมัน อย่างมากสมมติแค่แท่งเหล็กปูๆที่แวววาวอยู่สักหน่อยเท่านั้นเองต้วนไปเย่อดเราะไม่ได้และส่งกระบี่ตัดไปยุใส่มือน้องชายรับไปเสียดีๆต้วนเย้าสับสนวุ่นวายใจ เอาละไปนอนซะต้นไปเย่ตบหัวเขาเบาๆจากนั้นก็หมุนกายเดินกลับห้องนอนต้นเหยากอดกระบี่ตัดวายุต่อไปอีกสักพักใหญ่ถึงค่อยปีนขึ้นไปบนเตียงตอนยังเด็กคิดอยากจะได้กระบี่เล่มนี้จริงๆแต่พี่ชายพกมันติดตัวมาตั้งหลายปีขนาดนี้และตอนนี้กลับมาบอกว่าให้ตนก็ให้มาเลยเสียอย่างนั้นคิดหน้าคิดหลังแล้วก็นอนไม่หลับนั้นจะลุกจากเตียงและชักกระพรมกระบี่มาส่องดูใต้แสงเทียนนานกว่าค่อนคืน เมื่อล่วงถึงยามครึ่งคืนหลังต้นก็พาคนที่เหลือกลับมาได้จนหมดองครักษ์เงาแห่งปราสาทเขาสุริยันจันทราคอยตามคุ้มครองอย่างลับๆตลอดทางจวบจนแน่ใจว่ามาถึงอย่างปลอดภัย ค่อยกล่าวลาแล้วจากไปโชคดีต้นไปเยี่ยมเหมาโรงเตี๊ยมนี้เอาไว้ทางหลังดังนั้นจะมีคนมาพักเพิ่มอีก10 กว่าคนก็ยังเหลือเฟือเสียเวลามากมายเช่นนั้นด้านนอกฟ้าจึงเริ่มสางแล้วก่อนหน้านี้คนเฉาหยาพวกนี้ต้องคอยหลบๆซ่อนๆแทบจะไม่เคยได้นอนหลับอย่างสบายใจเลยสเกินหนนี้ยากนักกว่าได้คนของจักรพรรดิฉูไปรับกลับมาที่โรงเตี๊ยมจึงมีเวลาจะใส่ใจสิ่งอื่นใดหัวถึงหมอนได้ก็หลับเป็นตายจนกระทั่งยามเที่ยงวันต่อมาก็ยังไม่ตื่น ได้ยินมาว่าหวังยีหาคนเฉาหยากลุ่มนั้นเจอแล้วหรือจริงหลิวเทียนพอเปิดปากก็เอ่ยถามเจ้าหอจริงช่างมีหูตากว้างไกลเสียจริงต้วนไปเย่แย้มยิ้มแต่ว่าบัดนี้คนอยู่ในมือเปิ่นหวังหากเป็นคนคิดจะมาฆ่าชีวิตพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วจริงหลิวเทียนเอ่ยกฎแห่งยุทธภพต่อผู้ว่าจ้างตายไปแล้วแต่เรื่องไว้วานไว้ก่อนจากไปก็ยังต้องทำให้สำเร็จเช่นเดิม ต้วนไปเย่พยักหน้าเปิ่นหวังรู้อยู่แล้วที่มานี่เพราะคิดจะมาบอกเจ้าหอจริงสักคำว่าคนในมือข้าก็เท่านั้นเองส่วนเรื่องว่าจะปล่อยข่าวหรือไม่ปล่อยแล้วจะปล่อยอย่างไรนั้นล้วนตามแต่ใจเจ้าหอจริง จิงหลิวเทียนยิ้มกล่าวว่าหวังเยียช่างเป็นคนใจกว้างตรงไปตรงมาผู้หนึ่ง ยังมีธุระสำคัญต้องไปทำอีกก่อนหน้านี้บอกว่าสืบเรื่องอีซูแต่เกรงว่าเปิ่นหวังจะอาจลงมือกระทำด้วยตัวเองได้แล้วต้วนไปเย่เอ่ยแต่ว่าในเมื่อได้รับปากเจ้าหอจริงเปิ่นหวังย่อมทิ้งคนไว้ให้คอยช่วยเหลือเจ้าหอจริงทำงาน จิงหลิวเทียนพยักหน้าเอ่ยตอบว่าขอบพระคุณหวังเยียเป็นอย่างสูงขออภัยที่ข้าน้อยไม่ส่งไปส่งได้ไม่ไกลต้นไปเย่หมุนกายเดินจากไปจิงหลิวเทียนมองส่งจนกระทั่งเงาร่างเขาลับตาที่หัวมุมตนแล้วจึงกวักมือเรียกคนสนิท ดังนั้นในยามบ่ายในวันเดียวกันผู้คนในยุทธภพทุกหนแห่งรับแจ้งข่าวว่าหมอผีเผ่าเช้ายาเหล่านี้ถูกคนชิงขโมยตัวไปแล้วบัดนี้กำลังขึ้นเหนือไปยังเมืองหลวงส่วนเรื่องที่ว่าชิงขโมยตัวไปก่อนหน้านานแค่ไหนนั้นไม่ได้แจ้งรายละเอียดเอาไว้ ช่วงระยะเวลาอันสั้นถนนหลวงพลันเต็มไปด้วยบรรยากาศโกลาหลอลหม่านทุกคนล้วนเร่งรุดมุ่งหน้าขึ้นเหนือแม้ว่าอีซูผู้นั้นจะตายไปแล้วแต่ทองคำก็ได้มอบหมายหอเฟยหลวนเอาไว้ล่วงหน้าดังนั้นการค้าก็ยังคงมีอยู่ไม่ผิดแน่ จบจน3 วันให้หลังต้นไปเย่ถึงได้พาคนและม้าเดินทางไปตามถนนสายเล็กกลับไปยังเมืองหลวงแม้บอกว่าต้องเสียเวลาเดินทางนานขึ้นอีกหลายวันแต่ก็สงบราบรื่นไม่พบอุปสรรคปัญหาใดๆมีเพียงทารกน้อยที่มักร้องไห้จ้าอยู่บ่อยๆเท่านั้นอีกทั้งสตรีนางนั้นก็ไม่มีน้ำนมจะให้โชคดียังที่ต้วนยาวรูปงามทั้งยังปากหวาน สามารถหาข้าวต้มน้ำนมตามหมู่บ้านรายทางถึงพอจะถูไถป้อนทารกน้อยจนอิ่มได้ พอมาถึงเมืองหลวงก็เป็นยามดึกแล้วต้นไปเย่จึงจัดทุกคนให้ไปพักในโรงเตี๊ยมก่อนสตรีนั้นพลันเอ่ยอย่างไม่พอใจทำไมไม่ให้พวกเราเข้าวังกลางดึกกลางดื่นเช่นนี้ในมือเจ้ามีข่าวสารยอดเยี่ยมเช่นใดที่จะสามารถแลกจักรพรรดิลุกจากเตียงบรรทมได้สักหนกันต้วนไปเย่ถามที่แรกที่นั้นยังคิดจะพูดอะไรแต่ก็ข่มกลืนกลับไปก่อนต้วนไปเย่แย้มยิ้มส่วนเองเข้าไปที่ห้องด้านข้างอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าและค่อยออกไป ต้นเหยาพิงอยู่ตรงประตู ไม่หยุดต้นไปเย่ฟาดหัวเข่าป้าบหนึ่งทีก่อนจะลงบันไดและตรงเข้าไปในวังชิวเหยียนกำลังอ่านหนังสือในตำหนักบรรทมยังไม่รู้สึกง่วงงนส่วนสือสีก็กลับไปพักผ่อนนานแล้วมีเพียงเสียงฝีเท้าทหารองครักษ์ที่กำลังเดินลาดตระเวนดังลอยมาเป็นระยะยิ่งทำให้รู้สึกว่ารอบด้านเงียบสงัดกว่าเดิม ต้วนไปเย่ผ่านประตูและเส้นทางเคยคุ้นเข้ามาในลานเรื่องปีนกำแพงชนิดทำหลายครั้งเข้าก็คุ้นชินเอง ชูเหยียนชะงักไปเล็กน้อยต้วนไปเย่ยื่นมือผลักประตูเปิดชูเหยียนหันหน้าไปสบตาเขาต้วนไปเย่ยิ้มข้ากลับมาแล้วเร็วขนาดนี้เชียวรู้สึกประหลาดใจจริงๆผ่านไปนานสองนานกว่าชูเหยียนจะเอ่ยปากพูด เจ้ารู้สึกว่าเร็วข้ากลับรู้สึกว่าช้าต้นไปเย่ก้าวมานั่งที่ข้างเตียง พวกคนเฉายาเหล่านั้นก็หาเจอแล้วตอนนี้อยู่ในโรงเตี๊ยมเย่ไหลเย็นพรุ่งนี้ข้าค่อยพามาให้เจ้าทำไมต้องเป็นเย็นพรุ่งนี้พามาตอนนี้ก็ได้ช่วยเหยียนสวมรองเท้าคิดจะลงจากเตียงแต่กลับถูกต้นไปเย่คว้าสองเท้าเปลือยเปล่าเอาไว้ ช่วยเหยียนฟาดมือตบปบต้นไปเย่เองก็ไม่ได้หลบเพียงสอดเท้าเขากลับเข้าไปใต้ผ้าห่มไม่ได้พบหน้ากันตั้งนานไม่มีอะไรพูดกับข้าเลยหรือไม่มีช่วยเหยียนกอดผ้าห่มนั่งชิดมุมผนังตอบเสียงคุณในห้องมีลมเย็นเล็กน้อยต้นไปเย่ลุกขึ้นคิดไปปิดหน้าต่างแต่พอเดินไปก็ต้องชักต้นเหมยเล่าช่วยเหยียนกล่าวว่าข้าสั่งให้ขุดออกไปแล้วต้นไปเย่หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกหนนี้ถูกใส่ความชัดๆข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมได้ขุดมันออกไปอีกแล้วล่ะช่วยเหยียนเงยหน้ามองหลังคาเตียงอยากขุดก็จะขุดแล้วจะทำไมข้าและเจ้าจะทำไมเรา จบตอน